กัมพูชาพูดกันดีๆก็ได้นะครับหลังจากที่โดรนของกัมพูชา250ลำบินเข้าเขตพื้นที่ไทยนะครับกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันโดยตรงทางกัมพูชาครับพอได้รับทราบแล้วก็ได้ออกประกาศห้ามบินโดรนในประเทศโดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับคุยกันดีๆได้แบบนี้ก็ดีสิครับกดหัวใจแสดงพลังคนไทยให้เห็นหน่อยครับนอกจากนี้ที่ประชุมครม.มีการเห็นชอบหลักเกณฑ์กรอบวงเงินงบกลาง577ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่3สิงหาคมถึง25ธันวาคมปี68ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศครับได้เดินหน้าชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและผลของการประชุม3ฝ่ายครับไทยกัมพูชาและจีนทางด้านท่านนายกอนุทินครับมีการระบุถึงกรณีที่กัมพูชาพยายามเร่งรัดให้ไทยเนี่ยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ที่ประเทศกัมพูชาว่าไทยเนี่ยได้มีการประเมินสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างต้องเกิดจากความจริงใจและความตั้งใจจริงๆที่จะทำให้สถานการณ์และสันติภาพเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ครับนอกจากนี้ในการช่วยเหลือทางกระทรวงพาณิชย์ยังมีมาตรการบรรเทาผลกระทบด้านชายแดนไทยกัมพูชาใน4กลุ่มเป้าหมายได้แก่ประชาชนเกษตรกรผู้ค้ารายย่อยและผู้ส่งออกครับเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนฟื้นฟูเศรษฐกิจการค้าในพื้นที่และการหาช่องทางการตลาดใหม่ๆทดแทนตลาดส่งออกกัมพูชาให้แก่ผู้ประกอบการครับเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชาต้องติดตามกันต่อดูซิว่ากัมพูชาเขาห้ามคนประเทศเขาบินโดรนในเขตไทยกัมพูชาแล้วดูซิว่าจะเป็นผลหรือเปล่ากดหัวใจให้หน่อยครับ